มาดูกันนะคะคำคำนี้ที่ทุกคนต้องการ ทุกคนถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ทำอย่างไรดึงตัวตนของตัวเองออกได้ ทุกคนถามคนอื่น และก็ถามตัวเอง แต่ค้นไม่เจอ ค้นไม่พบ ว่าตัวเองต้องการอะไร อยากได้อะไรในชีวิต คุณต้องการดึงตัวตนยังไงออกมา เพราะคุณ ใช้ความกลัวปิดกั้น ความกล้าในตัวคุณอยู่ค่ะ คุณก็เลยดึงตัวตนของคุณออกไม่ได้ ตัวนี้ล่ะที่ปิดกั้น ตัวคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณไม่รู้ค่ะ คุณก็ไม่รู้ว่าจะปลดล็อกมันยังไง คุณยังหาจุดที่ใช่สำหรับชีวิตคุณไม่เจอ เพราะคุณไม่รู้ ว่าฉันชอบอะไร ฉันต้องการทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณต้องการรู้ inbox ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจะแก้ให้ค่ะ จะดึงออกให้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้คุยไม่ได้บอกก็บอกไม่ได้ว่าจะดึงยังไงนะคะ สมมุติว่าเช่น คุณต้องการความร่ำรวยค่ะ แต่ใจคุณยังอ่อนปวกเปียกยังงอแงยังง้องแงงอยู่ยังสารพัดอยู่ ยังโทษสิ่งแวดล้อมนู่นสิ่งแวดล้อมนี่อยู่ตลอดเวลา คุณไม่เคยเข้าใจตัวเองเลย คุณยังไม่เคยถามตัวเองเลย ว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าสิ่งนี้ที่คุณต้องการ คุณยังไม่ถาม คุณยังไม่คุยกับตัวเองเลย ถ้าคุณคุยกับตัวเองให้จบ คุณก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นที่คุณต้องการคืออะไร คุณแค่อยากเฉยๆ ฉันอยากได้นั้น ฉันอยากได้นี้ ฉันอยากทำนั้น ฉันอยากทำนี้ สารพัดอยาก แต่ว่า อยากแล้วไม่ทำค่ะ อยากเฉยๆค่ะ อยากไปทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ได้โฟกัสจุดไหนสักจุดหนึ่ง คุณก็เลยบอกตัวเองว่า ทำไมฉันทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่ง คุณก็มานั่งน้อยใจตัวเอง มานั่งบ่นตัวเอง มานั่งทับถมตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณไม่เข้าใจคำว่า การรักตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การเข้าถึงตัวเอง การทำในสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณ นี่แหละคุณถึงไม่เจอ ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เพราะคุณมัวแต่ไปมองคนอื่น มัวแต่เอาชีวิตไปฝากไว้กับคนอื่น พอทำธุรกิจกับคนอื่น คุณก็ว่าคนนั้นจะช่วยฉัน คนนี้จะช่วยฉัน คนนี้นั้นจะช่วยฉัน แต่คุณไม่เคยคิดจะช่วยตัวเองเลย จุดนี้ล่ะมันสำคัญ แล้วคุณก็ไม่กล้าดึงศักยภาพของคุณออกมา เพราะศักยภาพของคุณล้นเหลือมากมายเหลือเฟือ คุณเก่งสุดๆ คุณยอดเยี่ยมสุดๆ คุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณไม่กล้าคำเดียวค่ะ กลัวคนนั้นว่า กลัวคนนี้นินทา กลัวคนนั้นมองไม่ดี กลัวคนนั้นสารพัดกลัวในชีวิตค่ะ เกิดขึ้นกับคุณค่ะ ถึงคุณใช้ความคิด ว้าวุ่นวุ่นวายไปหมดสารพัด คุณก็เลยไม่มีจุดที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณต้องการจุดที่ใช่สำหรับคุณ ตัวตนคุณออกมาได้ค่ะ ถ้าคุณ ไม่รู้จะทำยังไง inbox เข้ามาหาไมค์ค่ะ ไมค์ดึงออกให้ค่ะ ไมค์บอกให้ค่ะ ว่าคุณถนัดด้านไหน คุณชอบด้านไหน คุณทำด้านไหนประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณเจอค่ะ วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ทุกๆคนเจอความโชคดีณบัดนาว สมปรารถนาทุกประการณบัดนี้ สวัสดีค่ะ ไมค์ณัทวรีคงวุฒิจีรารัตน์ค่ะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณเพื่อนมนุษย์ทั่วสากลโลก ขอบคุณความโชคดีที่ถาโถมเข้ามาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันสมปรารถนาทุกประการ ทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 รักทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ